ตัวสามตอก็คือมันมาจากตึงตีบตัน ตึงตีบตันเนี่ย ถ้าให้เราลองประเมินกันก่อนก็ได้ค่ะว่า เราคิดว่าอาการเหล่านี้ ในในตัวเราที่จะเกิดขึ้นได้ มันจะต้องมีสาเหตุจากอะไรกันบ้างค่ะ ลองลองช่วยแลกเปลี่ยน จะตอบพิมพ์เข้ามาหรือจะตอบเข้ามาเลยก็ได้ค่ะ คิดว่าที่จะทำให้เราเกิดสามอาการนี้ น่าจะมาจากอะไรได้บ้างค่ะ
ถ้าตึงนี่คือใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นนานเกินไป
ขอตอบก่อน
อืมค่ะโอเคค่ะ มีไหมคะ
การออกกำลังกายนี่เรายืดเหยียดไม่พอแล้วก็ไปใช้มันมากก็เลยทำให้มันตึง
อืมค่ะค่ะ นะคะ เอาเอาทั้งสามกลุ่มอาการเลยนะคะตอนนี้มีเรื่องของกลุ่มตึงและการหายใจโอ้โห พี่พี่เอ่อพี่โต่งพอพี่วันเพ็ญพอจะพอจะ อธิบายเพิ่มได้ไหมคะว่าไอ้การหายใจนี่มันทำให้เกิดอาการตึงชาปวดอย่างไรอะ
อันนี้ฟังเขามาอีกทีนึงค่ะ คือ เขาบอกว่าการหายใจเนี่ย ถ้าเราหายใจไม่ถูกแล้วไอออกซิเจนที่เขาที่ไปในใช้ในร่างกายเนี่ย มันจะทำให้เกิดอะไร พังไอ กดอะไรในในร่างกายแล้วมันจะสร้างความเจ็บความปวดในร่างกายแบบนั้นนะคะ
โอ้โหอันนี้ต้องขอให้ให้ปรบมือรัวๆเลยพอดีแพทไม่ได้มี <laughs> ซาวด์แทร็กตัวนั้นนะคะโอ้แต่ว่าสุดยอดเลยคำตอบนี้เออสุดยอดเลยค่ะมีอีกไหมคะมีอีกไหมคะในสาเหตุที่จะทำให้เราเกิดอาการตึงชาปวด ใช่เลยค่ะการหายใจนี่โอ้โหเป็นเทคนิคที่ง่ายที่สุดแล้วสำคัญที่สุดแต่คนไม่สนใจกันค่ะ ก็คือสามอนะคะถ้าสายสุขภาพน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะอตัวแรกนะแพทให้อากาศอะ เพราะถ้าเราขาดอากาศแค่ไม่เกินหนึ่งนาทีสำหรับคนที่ไม่เคยฝึกนะคะก็จะตายกันแล้วนะคะ ถ้าเราขาดน้ำขาดอาหารนะเรายังอยู่ได้เป็นวันนะคะ แต่ขาดอากาศเราอยู่กันได้ อาจจะไม่ถึงนาทีนะคะ เพราะฉะนั้นจริงๆการหายใจสำคัญมากๆเลยค่ะ ถ้าเราสามารถฝึกได้นะมันช่วยได้เยอะมากๆเลย มีอีกไหมคะที่คิดว่าจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด ตึงชาปวด โอเค
อย่างนั้นอารมณ์แล้วค่ะ
อ่า
อากาศอารมณ์
อารมณ์อารมณ์อารมณ์โอเคตัวอารมณ์ก็มีส่วนที่จะทำให้เกิดสิ่งเหล่านี้ตึงชาปวดมีไหมคะทางทางกายภาพที่จะทำให้เกิดอาการเหล่านี้นอกจากการออกกำลังกายนอกจากการ ยืดเหยียด นอกจากการใช้งาน
อุจจาระ
อ๋อไปอุจจาระเลยนะคะโอเคโอเค
จะ ใช่
ใช่ใช่ใช่
คือถ้า ถ้าถ้าไม่ถ่ายหลายๆวันนี่มันจะปวดหัวมากเลย
อ่า เออถูกต้องเพราะว่าของเสียไม่ได้การ เอาออกของเสียไม่ได้เอาออกถูกต้องเลยค่ะถูกต้องเลยถูกต้องเลยโอเคถ้างั้นแพทมาในสาเหตุที่มันแบบเห็นภาพใหญ่ๆได้มากขึ้นนะคะในเรื่องของงานกายภาพเนาะมันก็จะมีในเรื่องของบวมแดงร้อน นะคะบวมแดงร้อนนี่มันมาจากอาการอักเสบ ซึ่งจะมาจากการหายใจที่ไม่ถูกต้องก็ได้ มาจากการปวดอุจจาระแล้วไม่ได้ถ่ายก็ได้ มาจากการที่มีอารมณ์ที่ไม่ดีและทำให้เกิดปัญหาที่อวัยวะบางส่วนและทำให้จุดๆนั้นไม่ยอมทำงานก็ได้ มันก็จะทำให้เกิดอาการบวมแดงร้อนซึ่งก็คืออาการอักเสบนั่นเองค่ะในอาการอักเสบเหล่านี้มันก็จะทำให้เรามีอาการตึงอาการชาอาการปวดได้ นะคะ อย่างภาพที่สองลองเดาน่าจะเป็นกลุ่มของ ของประเภทไหนคะ
นี่แหละค่ะไหล่ติดนะคะ
ถูกต้องเลยค่ะ <laughs> ถูกต้องเลยค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มข้อติดไม่ใช่เฉพาะข้อไหล่หรอกค่ะแต่ว่าในกลุ่มของคนเกษียณอายุเนี่ยก็จะมีกลุ่มของไหล่ติดเพิ่มขึ้นเพราะว่าด้วยด้วยลักษณะงานในยุคปัจจุบันค่ะ เราเปลี่ยนรูปแบบการทำงานมาใช้ท่านั่งมากขึ้นท่ายืนเดินมากขึ้นใช้ท่าที่ต้องออกแรงด้วยตัวเองเนี่ยน้อยลง ท่าที่ต้องขยับเคลื่อนไหวน้อยลง มันเลยทำให้เราไม่ค่อยได้ขยับ หัวไหล่ไม่ได้ขยับยก พอไม่ได้ขยับในช่วงวัยที่สูงอายุอะค่ะ โครงสร้างของคนวัยสูงอายุเนี่ย มันจะเริ่มแข็งค่ะมันจะเริ่มตึงตัวมันจะเริ่มไม่ยอมอ่อนตัวด้วยด้วยด้วยสภาพตามวัย ตัวนี้มันเลยเป็นตัวเสริมที่จะทำให้พอเราไม่ได้ขยับแขนไม่ได้ยกไม่ได้บริหาร ก็จะทำให้ไหล่ติดขึ้นมาได้ง่าย นะคะอันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งนะคะ แล้วก็อันที่สามก็จะเป็นออฟฟิศซินโดรมนะคะซึ่งซึ่งดูแล้วทุกท่านก็ทราบดีนะคะอ่ะแล้วก็สาเหตุนะคะที่เราเจอได้นะคะ นอกจากเรื่องอารมณ์อากาศอุจจาระที่เป็นพฤติกรรมของเราเองก็จะมีปัจจัยภายนอกใช่ไหมคะที่จะเกิดขึ้นได้ก็คือการล้มอย่างที่พี่สุภาบรบอกว่าชอบเอ่ออาจจะมี <coughs> ปัญหาเรื่องของเอ่อความแข็งแรงสองข้างไม่เท่ากัน นะคะก็อาจจะล้มกระดูกหักกระดูกร้าวกระดูกแตกนะคะหรือแม้แต่เจออุบัติเหตุจากคนอื่น นะที่เขา มาทำให้เราบาดเจ็บนะคะก็จะทำให้เราไปสู่อาการตรงนั้นได้ นะคะ แล้วก็ อันที่ เป็นกลุ่มนะคะที่ค่อนข้างจะ รักษาใช้เวลานานนะคะก็คือกลุ่มที่มีการ เริ่มผิดปกติทางโครงสร้าง ในส่วนของกระดูกสันหลัง หรือแม้แต่ระบบเลือดหลอดเลือดในสมอง นะคะแพทย์มีคนไข้คนหนึ่งนะคะ จริงๆหลายเคสแต่เคสล่าสุดก็คือเป็นกระดูกสันหลังคด อายุประมาณเจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ค่ะเจ็ดสิบสี่ ทีนี้ คุณป้าคนนี้เขามีอาชีพลองเดาได้ไหมคะว่าเขาน่าจะมีอาชีพอะไรทำให้เขาเป็นกระดูกสันหลังคดมาหาแพทย์ เราจะเดากันได้ไหมคะ ไม่ได้เกิดจากโครงสร้างนะเกิดจาก อาชีพการงานของเขาทำให้กลายเป็นคนกระดูกสันหลังตก
เกิดจาก เกิดจากการนั่งนานหรือเปล่าคะ
ใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะใช่เลยค่ะ
อาจจะเป็นแม่ค้าขายของ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็นั่งโต๊ะทำงานนานแต่เขาเจ็ดสิบกว่าแล้วนี่
อืม อืมอืมอืมถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะมาจากการนั่งเขามีอาชีพเย็บผ้าค่ะ เขาเย็บผ้าตั้งแต่สาวๆจนจนเขาอายุเยอะค่ะแล้วเขาก็เลิกไปประมาณสักหกสิบกว่า เพราะว่าเริ่มไม่ไหวแล้วกับสภาพร่างกายนะคะพอแพทย์มาตรวจดูแลก็คือไม่ได้เป็นจากโครงสร้าง แต่เป็นมาจากอาชีพการงานเขาที่ต้องนั่งเย็บจักร เกือบทั้งวัน แล้วไม่ได้เปลี่ยนอิริยาบถ นะด้วยความที่เราเนาะอยากอยากอยากได้รายได้อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่เนี้ยเนี่ยพอโครงสร้างที่มันบิดไปแล้วเนี่ยมันบิดจากอะไร มันไม่ได้บิดจากกระดูก แต่กระดูกถูกบิดถูกดึงจากกล้ามเนื้อเส้นเอ็นที่มันถูก ใช้อยู่ท่าใดท่าหนึ่งนาน มันเลยทำให้โครงสร้างปรับตัวไปตามที่เขาใช้งาน เขาใช้งานโต๊ะ
แล้วเวลา
อ่า
อ๋อโอเคค่ะ
ต่อถามได้ค่ะถามได้ค่ะ
อ๋อจะถามว่าถ้ากระดูกเขาบิดอย่างนี้นี่เวลาที่เรามองจากลักษณะภายนอกเนี่ย เขาเขาจะยังไงคะเขาจะเอียงซ้ายหรือเปล่าคะ
ใช่ใช่เขาก็จะเดินเอียงค่ะเขาจะเดินเอียงจะเดินเหมือนโยกตัวเล็กน้อยไปทางซ้าย ค่ะเวลาเดินก็จะมีลักษณะอย่างนั้นซึ่งมันก็จะเป็นทำให้บุคลิกภาพเขาดูดู ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ หลังจากมาหาแพทย์แพทย์ก็ไม่สามารถทำให้ถึงกระตรงได้นะคะแต่ทำให้มันการบิดตรงนี้ดีขึ้นเขามามาคุยให้แพทย์ฟังทำให้แพทย์ก็ดีใจกับเขาด้วยก็คือเขาบอกว่า คือพอหลังจากรักษาแพทย์ก็ใช้เวลาพอสมควรนะประมาณ ห้าถึงสิบ ครั้งแพทย์ก็จำไม่ได้แล้วแล้วก็ ห้าถึงห้าครั้งถึงสิบครั้งนะคะแล้วก็มาคุยให้ฟังว่าโอ้เนี่ย ไปเดินกับเพื่อนไปไหว้เจ้าแล้วเนี่ยเพื่อนทักว่าเดินดีขึ้นไปทำอะไรมาอ่าเขาก็เลยมาเล่าให้แพทย์ฟังแพทย์ก็ดีใจกับเขาด้วยที่แบบเออกลับมา ใช้ชีวิตได้แบบเออมั่นใจขึ้นแล้วก็สุขภาพดีขึ้นด้วยนะคะอันนั้นก็เป็นเคสหนึ่งแล้วก็อาการตึงชาปวดนะคะ ที่มันเป็นตัวสัญญาณ บ่งบอกไปถึงอาการของคนที่จะมีปัญหาเรื่องหลอดเลือดในสมองได้ด้วยเช่นกันค่ะ ตอนนี้แพทย์ขอลองถามนิดนึง ในเรื่องของหลอดเลือดสมองเนี่ยมันจะมีอยู่สามรูปแบบคือจากหลอดเลือดสมองตีบ หลอดเลือดสมองอุดตัน และหลอดเลือดสมองแตก คิดว่า คนที่ มาจากโรคอ้วน หรือทานอาหารที่มีไขมันเยอะๆน่าจะเป็นบุคคลที่จะมีความเสี่ยงในเรื่องหลอดเลือดสมองแบบไหนคะ พอจะเดาได้ไหม
ไขมันในเลือดสูง
อ่าฮะ ค่ะ
สมองจะตีบไปก่อนแล้วก็ น่าจะสมองตีบเพราะว่าไขมันมันไปอุดตัน
ค่ะคุณเมย์ของตี อ่าโอเค
แต่ว่าแตกนี่มันเกิดจากโรคความดันหรือเปล่าคะ โรคความดันโลหิตสูงแต่อุดตันนี่ไม่รู้เลยอะค่ะ
อืม ใช่ใช่ ใช่อุดตันอุดตันนี่จะมาในกลุ่มของทั้งทั้งตัวไขมันสูงด้วย ได้เช่นกันค่ะมันเกิดจากมันมีไขมันจากบริเวณอื่นในร่างกายค่ะเช่นจากเส้นเลือดใหญ่ที่ขาโดยส่วนใหญ่ที่เจอคนไข้ที่เป็นเรื่องหลอดเลือดสมองอุดตันส่วนใหญ่จะเป็นไขมันที่เกาะพอกแถวแถวขา หรือท้องอะนะคะ มันมีก้อนไขมันที่อยู่ตรงบริเวณหลอดเลือดที่มันมันไขมันไปสะสมเนี่ยมันเกิดการหลุดค่ะ พอหลุดแล้วมันก็วิ่งไปตามระบบหลอดเลือดของร่างกาย ตอนนี้พอมันไปไปอุดอยู่ตรงเส้นเลือดฝอย ส่วนใดส่วนหนึ่งที่มันอยู่ในสมองแล้วมันเป็นส่วนที่สมองคือทำงานสั่งทั้งร่างกายค่ะ มันแค่ไปติดแค่ส่วนเล็กๆมันก็ส่งผล ระดับโครงสร้างเลยค่ะระดับทั้งร่างกายเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของหลอดเลือดสมองอุดตัน นะคะซึ่งคนไข้สองรูปแบบนี้ การรักษาหรือการฟื้นฟูก็จะแตกต่างกันถ้าใครเคยมีญาติหรือมีคนที่เราเคยดูแลเองที่เป็นโรคเกี่ยวกับกลุ่มหลอดเลือดสมองก็จะเข้าใจนะคะว่า ถ้าเป็นกลุ่มหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยส่วนใหญ่นะคะ ถ้า เข้าโรงพยาบาลได้รวดเร็วทันก่อน สี่สิบแปด ชั่วโมงและ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกถึงมือหมอนะคะส่วนใหญ่หายค่ะ ส่วนใหญ่หายนะกลับมาใช้ชีวิตได้ปกติ แต่ถ้าเป็นหลอดเลือดสมองอุดตันหรือตีบเนี่ย โดยเฉพาะตีบนะคะ โดยเฉพาะตีบเนี่ยจะรักษายาก เพราะมันจะค่อยๆค่อยๆทำให้สมองตรงนั้นตายไป และอาการมันจะค่อยๆขึ้นเปิดเพิ่มขึ้นจากการตึงการชาการปวดค่อยๆเพิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มหลอดเลือดสมองตีบ จะเห็นอาการช้า แล้วพอมันเป็นปุ๊บรักษายากค่ะ ส่วนใหญ่กลุ่มนี้แพทย์จะใช้เวลารักษาเยอะแล้วก็อาจจะต้องยอมยอมให้เขาที่จะต้อง ต้องต้องอยู่กับกับภาวะที่บางทีก็ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ นะคะ ก็เป็นเป็นอันหนึ่งที่แพทย์ เอามา ชวนชวนทุกท่านนะคะว่าการบริหารร่างกายเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยในเรื่องของ อาการตึงชาปวด ที่บางทีมันไม่ได้มาจากกล้ามเนื้อแต่มันมาจากระบบสมอง นะคะซึ่งในคนอายุสูงวัยเนี่ยความเสื่อมหรือความเป็นไปของอวัยวะตรงนี้มันจะต้องมีบ้างอยู่แล้วบ้างแต่ถ้าเรารู้แล้วเราป้องกันก็จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ลงนะ โอเค กลุ่มเส้นเลือดสมองแตกเนี่ย ไม่ได้มาจากแค่ความดันสูงอย่างเดียวนะคะ คนที่อารมณ์ร้อน อารมณ์ปรี๊ดง่าย ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะ ที่ทำให้เกิดให้เกิดอาการกลุ่มนี้ได้เช่นกันค่ะ โอเค สำหรับวันนี้แพทคิดว่าน่าจะประมาณนี้ค่ะนะ ไม่ทราบว่ามีใครจะมีคำถามมีอะไรทิ้งท้ายไหมคะ